สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thunder Sport โฟร์ นะครับ วันนี้คุณท็อปมีไม้รุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งนะครับจาก VS มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าไม้รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปที่สุดนะครับ และเป็นไม้รุ่นแรกที่ VS ออกมาเป็น box set พร้อมกับสเปคโหดๆให้เพื่อนๆนะครับได้เก็บสะสมกันนะครับ ที่สำคัญออกแบบมาได้ทรงพลังมากๆนะครับ ไม้รุ่นนั้นก็คือ VS DRAGON SUBDUING นั่นเอง VS DRAGON SUBDUING นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นวัสดุที่จัดเต็มมากๆ เดี๋ยวเราไปดูว่าวัสดุมีอะไรบ้างกันแบบเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่าวัสดุค่อนข้างเยอะมาก วัสดุตัวแรกเป็น MuCell Technology นะครับอัดฉีดมาทั้งไม้เลยนะครับสำหรับตัว VS DRAGON ต่อมาเป็นคาร์บอนเกรด สี่สิบหก ที นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าคาร์บอนเกรดสูงมาก จุดเด่นต่อมาเพื่อนๆน่าจะยังไม่เคยได้ยินนะครับ นั่นก็คือ หกจุดศูนย์ Solid Core นั่นเอง เป็นเทคโนโลยีก้านตัน Solid Core นะครับ ที่ทันสมัยเหนือกว่าก้านทั่วๆไปนะครับ และที่สำคัญคือมีขนาดเล็กเพียง หกจุดศูนย์ มิลลิเมตร แถมตัวก้านเนี่ยยังเป็นคาร์บอนเกรด สี่สิบหก ที อีกด้วย วัสดุจุดเด่นที่ สี่ ก็คือ Box Structure นะครับ เป็นเฟรมกล่องแบบใหม่ วัสดุที่ใช้เนี่ยทนทานกว่าเฟรมปกติ และก็ยังอัดฉีด MuCell เข้ามาบวกกับคาร์บอน สี่สิบหก ที นะครับ บอกเลยว่าเฟรมก็จัดเต็มมากๆ จุดเด่นต่อมาก็เป็นตัวก้านนะครับ ที่มีลวดลายมังกรเนี่ยว่ายน้ำอยู่กลางมหาสมุทร ต้องบอกเลยว่าไม้ VS DRAGON SUBDUING เนี่ย ตัวนี้ออกแบบมาได้ทรงพลังจริงๆ ก็เดี๋ยวลองมาดูตัวก้านนะครับ เมื่อเทียบกับแบบอื่นๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆน่าจะเห็นตัวก้านของ VS DRAGON SUBDUING ค่อนข้างชัดขึ้นนะครับ ก็ก้านทั่วไปเนี่ยจะมีช่องว่างนะครับ ส่วนถ้าเป็น MuCell Foam เนี่ยก็จะดีมากแล้วนะครับสำหรับ MuCell Technology แต่ตัว Dragon เนี่ยเป็นก้าน หกจุดศูนย์ มิลลิเมตร Solid Core นะครับ จะเห็นว่าก้านเนี่ยเต็มและแข็งแรงมากๆ ตัวไม้ VS DRAGON SUBDUING นะครับ ก็ออกแบบมาเป็น box set ที่น่าเก็บสะสมอีกรุ่นจาก VS นะครับ ตัวกล่องเนี่ยสวย ด้านในเนี่ยมีของแถมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น N VS วี สาม ซองใส่ผ้านะครับ รุ่น DRAGON SUBDUING เลยนะครับ ซับเหงื่อข้อมือ พันด้ามเกรดพรีเมียมนะครับ สี่ ชิ้น รวมถึงคู่มือการยืดเหยียดกล้ามเนื้ออีกหนึ่งเล่มนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่แพงจนเกินไปนะครับ VS DRAGON SUBDUING นะครับก็ราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ทีนี้เรามาดู feel การตีโดยรวมกันบ้างนะครับ ต้องบอกเลยว่าแค่จับไม้เนี่ยก็มีความรู้สึกถึงความหนักและแน่นของตัวไม้ ซึ่งบ่งบอกถึงวัสดุที่จัดมาแน่น ๆ ได้อย่างดีนะครับ ลูกตบต้องบอกว่าตบหนักมากๆเลยนะครับ ลูกพุ่งแรง ซึ่งลูกตบนะครับครูท็อปให้ตบหนัก ตบแน่น ตบแรงสุดในบรรดาไม้ทุกรุ่นนะครับของ VS เลย แต่ก็ต้องใช้ข้อมือและพลังแขนที่ทรงพลังนะครับ ซึ่งการตีระยะยาวเนี่ยถ้ามือใหม่ๆก็อาจจะมีล้าแขนบ้าง แต่ถ้าใครสายบุกสายทรงพลังนะครับ บอกเลยว่าใครได้ลองตีเนี่ยจะรู้ว่าตบหนักมากๆเลยนะครับ เกมรับบอกเลยว่าลูกมีแรงดีดที่แน่นเด้งดี แต่ก็ใช้ข้อมือที่แข็งแรงพอสมควรในการรับนะครับ เกมไวสำหรับครูท็อปเนี่ยไม้ Dragon ก็ทำได้ยากพอสมควรนะครับ เพราะปกติครูท็อปไม่ใช่สายบุกที่ข้อมือดีมาก เลยต้องยกไม้ให้ไวกว่าปกตินะครับ ถึงจะเล่นเกมไวได้ทัน ก็สรุปไม้ VS DRAGON SUBDUING นะครับ ก็เป็นไม้ที่มีความแข็งแรงค่อนข้างมาก สายบุกสายพลังเนี่ย ถ้าได้ลองครูท็อปว่าตีได้สนุกมากๆเลยนะครับสำหรับมือใหม่ก็จะตียากหน่อยนะครับ ถ้ามือใหม่ถึงมือกลางๆเนี่ย ถ้าสนใจไหมรุ่น VS DRAGON SUBDUING นะครับ ก็อยากให้ได้ลองตีดูก่อนนะครับ ก็จะรู้ว่าจะเข้ามือเราไหมนะครับ แต่บอกเลยว่าใครปรับตัวเข้ากับไม้ได้นะครับ ไม้ DRAGON SUBDUING เป็นไม้ที่ทรงพลังอีกรุ่นหนึ่งนะครับจาก VS หรือใครเป็นแฟนๆของ VS นะครับ ก็ซื้อเก็บสะสมกันได้นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้สวยมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือมีเพียงร้อยชุดเท่านั้น เพื่อนคงได้เห็นภาพรวมกันแล้วนะครับ ยังไงใครสนใจก็สอบถามร้าน Thunder Sport ได้เลยนะครับ VS DRAGON SUBDUING ก็เป็นไม้ตัวท็อปสุดๆ อีกรุ่นหนึ่งจาก VS นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่า ทรงพลังที่สุดในบรรดาไม้ของ VS ที่ครูท็อปได้ลองตีเลยนะครับ ไงก็ขอบคุณที่ติดตามช่อง Thunder Sport โฟร์ นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า VS ใครๆก็ใช้